Lotto banban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนมาฝากกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ปิดประตูห้องก่อนค่ะ เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าเนาะ คราวนี้คือดึกแล้วที่นี่เราก็จะรีบพูดเลย เพราะว่านั่งดูเลขนานมากเลยทุกคนไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะสายนะคะ ก็ วันนี้จะมีเด่นเน้นบนแล้วก็แนวทางสามตัวเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็ใครจะกันล่างไว้ก็ได้เนาะวันนี้ไม่มีเวลาดูแนวทางล่างเลยนะคะยังไงก็ มาลองดูกันนะทุกคนเดี๋ยวขอขอบคุณก่อนนะคะสำหรับคนที่บริจาคมาให้เราต้นบ้านก็คือขอบคุณมากๆนะคะก็เดี๋ยว ถ้ามันพอแล้วยังไงก็เดี๋ยวก็จะบอกให้ทุกคนรับทราบนะคะถ้า เอ่อเดี๋ยวถ้ายังไงจะอัปเดตให้ฟังนะคะอาจจะถ้ามันเหลือมาหน่อยก็อาจจะแจกลูกเพจอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวยังไงขอดูก่อนนะคะขอบคุณมากๆพี่ๆทุกคนนะคะน่ารักกับ Lotto banban มากๆเลยนะคะยังไงก็วันนี้มาดูกันนะ ขอเดินตามสูตรเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ได้บอกว่ามันจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะขอบอกอีกรอบนึงนะสำหรับทุกคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็วันนี้เราต้นบ้านๆจะมีเป็นวินห้าตัวให้เหมือนเมื่อวานแล้วก็จะเป็นคัด คัดเด่นให้นะคะ แล้วบ้านก็จะได้มาเป็น แปด โอ้ยโฟกัสไม่นอกแปดนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเลขมันยังมาประมาณแนวนี้อยู่นะทุกคนนะถ้าเราต้นบ้านดูไม่ผิดนะคะก็จะประมาณนี้อยู่สำหรับวันนี้นะคะก็ เอาละ เราก็จะเจาะได้เป็น แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสอง วันนี้มันมีแนวทางหลากหลายมากทุกคนมัน มันมองเลขไม่ขาดเลยวันนี้นะคะยังไงก็ลองดูกันนะทุกคนนะลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะคะแล้วก็จะมี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง สองสองไล่ถูกไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคนะคะสำหรับวินห้าตัวก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะ ใช่ไหมโอเค ทุกคนมีสัญญาณเบื้องล่างนะนะคะเดี๋ยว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 จะบอกอีกอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเอ่อ ตัวชนน่ะนะทุกคนตัวชนมันจะเป็น เก้าศูนย์หนึ่งทุกคนนะคะสำหรับตัวชนอ่ะ อืม มันจะเป็นแบบนี้นะคะตัวชนสำหรับวันนี้นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งเมื่อวานก็บอกไปแล้วนะตัวชนมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะถ้าต้นบ้านดูไม่ผิดแล้วมันยังเข้าสู่ตามที่เราต้นบ้านเดินอยู่นะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ มันจะเป็นประมาณนี้ส่วน ส่วนตัวเด่นที่เราต้นบ้านจะเน้นให้นะทุกคน ก็จะได้เป็น แปดแปด อันนี้กันล่างไว้ได้นะคะแปดแปด เก้าสอง เก้าสองศูนย์สองนะทุกคน เก้าสองศูนย์สอง แปดเก้า แปดสองแปดศูนย์ อะไรอีกเนี่ยอ๋อหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ อืมศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีแปดแปดนะคะหนึ่งเก้าเลขมันเป็นแบบ นะทุกคนมันเป็นบวมๆอ่ะเลขอ่ะมันเป็นอ่องๆอ่ะทุกคนแต่มันก็ จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะเราต้นบ้านฝากไว้ก็จะประมาณนี้สำหรับเอ่อเด่นที่เราต้นบ้านมาร์กสีไว้ให้เนี่ยก็ลองดูนะคะว่าชอบตัวไหนเหมือนเราต้นบ้านไหมนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะพิจารณากันดูก่อนนะทุกคนคือไม่ได้บอกว่ามันจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างที่บอกนะ เก้าสิบก็มี นะคะก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสัญญาณเบิ้ลล่างเนี่ยเบิ้ลล่างนะทุกคนมาไม่มาไม่รู้อะแต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนว่าเบิ้ลล่างเนี่ยมันจะประมาณ แปดแปดอย่างเงี้ยทุกคนนะ เบิ้ลล่างนะคะ แปดแปดศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยทุกคนสองสอง นะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มาเบิ้ลบนอีกนะแต่คือนั่งดูเลขแล้วมันน่าจะมีเบิ้ลล่างนิดหน่อยแปดแปดอะไรประมาณนี้ค่ะที่ชอบนะทุกคน แปดแปดเบิ้ลล่างนะคะแต่ว่าก็ลองดูนะคะลองดู ส่วนแนวทางสามตัวเอาละแนวทางสามตัวทุกคนนะ เฮ้ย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 แนวทางสามตัว อืม ทุกคน น่าปวดหัวดีจังเนาะแนวทางสามตัวเนี่ยเนาะ เอ่อ อืมแนวทางสามตัว เอาเป็น แนวทางสามตัวนะคะ อืม น่าสนใจ หนึ่ง สองศูนย์ทุกคนนะคะแนวทางสามตัวนะหนึ่งสองศูนย์ เอ่อ อืม พิจารณาก่อนนะคะใจเย็นๆนะทุกคนนะ อืมคือเขียนมาแล้วแหละแต่ว่าจะจะคัดให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ศูนย์หนึ่งแปดนะคะขอให้สี่ชุดเหมือนเหมือนเมื่อวานนี้แล้วกันนะ อีกอีกสองชุดนะทุกคน อืม อืม ตัวนี้ก็น่าสนใจทุกคนเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอยู่นี่นะอืม เก้าสองหนึ่งทุกคนนะคะ เก้าสองหนึ่ง แล้วอะไรอีกอีกหนึ่งชุดนะคะจะให้อีกหนึ่งชุดนะทุกคนนะ คือ อะไรอีกดีเนาะ หนึ่งสองแปด เราก็จะมี มันอาจจะไปเบิ้ลอาจจะไปหน้าก็ได้ทุกคนนะก็ลองดูนะคะ เลขมันอ่ะ เก้าสองหนึ่ง มันอาจจะเป็น อืม เก้า เก้าศูนย์อย่างเงี้ยทุกคนนะมันอาจจะไปเบิ้ลหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ขออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ อยากให้ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ เขียนอะไรไว้บ้างเนี่ย อืม เมื่อวานก็ดูอย่างนี้แล้วทุกคนนะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บเดียวทุกคน หนึ่งสองหนึ่งไปยังอ่าหนึ่งสองศูนย์ไปแล้ว หนึ่งสองศูนย์ไปแล้วหรือมีแค่นี้ดี <laughs> แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ่าแป๊บหนึ่ง อืม แปดหนึ่งเก้า อืม หนึ่งสอง มันอาจจะมาเบิ้ล หนึ่งสองสองทุกคน หนึ่งสองสองหนึ่งสองศูนย์ ชอบหนึ่งสองอ่ะทุกคนวันพรุ่งนี้นะคะส่วนตัวนะนะคะยังไงก็ลองดูกันนะทุกคนนะแล้วก็ ฝากแนวทางนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ใครจะหยุดพักก่อนก็ได้นะทุกคนมันมีทุกวันนะคะยังไงก็ลองดูกันนะคะ สนุกสนานหารายได้กันเล็กน้อยนะทุกคนเนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่กดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอ่อบริจาคเล็กๆน้อยๆน้ำใจให้ต้นบ้านถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะยังไงก็ เอ่อตอนแรกอะต้องบอกก่อนจุดประสงค์เนี่ยคือ คือไม่ไม่อยากรับอะไรเลยแต่ว่าอืม ยังไงก็พี่ๆเขาเอ็นดูแล้วก็ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีก็ขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็ จะตั้งใจทุกวันนะคะแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยยังไงพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะยังไงก็วันนี้เรามาลุ้นตัวโก่งกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนเฮงรวยวันนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะทุกคนเฮงรวยทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีค่ะ